สวัสดีค่ะซาร่าห้าเก้า ค่ะ กับเรื่องของ Wi-Fi ที่มันจะต้องหลีกเลี่ยงการชนกันใช่ไหมคะ ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงเนอะเขาเรียกว่า collision avoidance มันจะต่างจากอะไรที่มันอยู่บน infrastructure นะคะ จริงๆ infrastructure ตอนนี้เราต้องพูดถึง ดี เอส ที่มันเป็นแบบว่า distribution system ที่มันเป็น LAN เนอะที่เป็นบนสายนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพวก LAN พวก network ที่มันใช้สายใช้เคเบิลมันก็อยู่เป็น switching network แล้วใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ share network ไม่ใช่ hub แล้วจนใช้ switch ใช่ไหมคะจะส่งจาก A ไป B มันก็ switch แค่แบบว่าเฉพาะเส้นทางที่จาก A ไป B เท่านั้น ไม่ได้มีใครมานั่ง eavesdropping ไม่ได้มาใครแบบมาดักฟังได้นะคะ แล้วมันก็อันนั้นพูดถึงในเรื่องของ security ด้าน data เนอะ privacy แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของ efficiency ของพลังงาน มันก็จะหลีกเลี่ยงการชนกัน มันก็เรียกอ่า ซีดี เอ็มเอ ซี ดี เนอะนะคะ collision detection มีระบบในการตรวจจับการชนกันบนสื่ออะไรอย่างเงี้ยในระบบมาตรฐานอินเทอร์เน็ตปกติ แต่พอบนอากาศนะคะพอบน Wi-Fi เนี่ยมันต้องใช้ collision avoidance เท่านั้น เพราะเราไม่สามารถมานั่งสัมผัสอากาศได้แบบเฮ้ยมันมีการชนกันหรือเปล่า ฉันควรจะส่งออกไปไหมตอนนี้มันจะชนกันไหมมันทายไม่ได้เธออากาศสารพัดความย่านความถี่ใช่ไหมคะค่ะมันมันแชร์ media แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้วใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะในระบบที่มันเป็น IoT นะคะเป็น wireless sensor network อย่างเงี้ย